ว่ากันว่าเกมฟุตบอลคือคลังข้อมูลชั้นดีของสโมสรทั่วโลกที่มองมันมากกว่าเกมเกมหนึ่ง มันคือความสมจริงที่คาดเดาได้ถูกต้องอยู่บ่อยๆ ความฝันแรกๆของคนที่ต้องการจากเกมนี้คือการสร้างทีมที่สมบูรณ์แบบเข้มไปด้วยคุณภาพจากนักเตะฝีเท้าดี ที่ต้องแลกมาด้วยราคาแสนแพงไม่ว่าจะซื้อเมสซี่ โรนัลโด เอ็มบัปเป้หรือฮาแลนด์มันคือความฟินในระดับที่ต้องการ แต่อีกสิ่งที่สนุกหลังจากนั้นก็คือเมื่อเกมมันต้องรันปีไปเรื่อยๆ นักเตะก็ต้องแก่ขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา FM จึงเตรียมพร้อมให้ผู้เล่นสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่แฝงอยู่บนโลก ที่มาด้วยฟังก์ชันการเจริญเติบโตของนักเตะด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างทั้งการซ้อม การลงสนามอย่างสม่ำเสมอและอื่น ๆ อีกมากมาย คนส่วนมากนั้นมักโฟกัสกับดาวรุ่งในยุโรป จนพวกเขานั้นหลงลืมไปว่าดาวรุ่งนอกเหนือจากทวีปนี้ก็ยังมีอีกมากที่ซ่อนตัวอยู่นะครับทั้งในอเมริกาใต้แอฟริกา และเอเชีย วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาไปดู 7 แข้งดาวรุ่งนอกทวีปยุโรปที่คุณควรจะซื้อมาปั้นให้ได้ใน Football Manager 2022 จะมีใครกันบ้างเชิญชมได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ คนที่ 1 ฮวน กัสติโย ชื่อแบบโหลๆที่ดูคุ้นเคยมักจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้กลายเป็นตำนานของเกม Football Manager และคาสติโยก็ดูเหมือนจะมีคุณสมบัตินั้นนะครับ คาสติโยในวัย 19 ปีเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับสโมสรฟอร์ตาเลซาโคตาในประเทศโคลัมเบียบ้านเกิด และเขากำลังจะพร้อมกับความท้าทายที่โตขึ้น เด็กหนุ่มจากกาลีสูงถึง 191 เซนติเมตร มีมัดกล้ามที่ดูหนาและแข็งแรง มาพร้อมค่า Bravery 14 Handling 13 และ Aerial Reach 13 ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นี่ไม่ใช่ดีลที่เหล่าเกมเมอร์ต้องจ่ายอะไรแพงมากมายนัก เพราะสัญญาของเขานั้นมักจะหมดลงภายใน 1 ปี และมีค่าเหนื่อยเริ่มต้นแค่1,000 ยูโรต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง คนที่ 2 ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา แข่งเอเชียคนเดียวในลิสต์นี้นะครับ เจ้าแบงค์ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวรุ่งจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกที่มากไปด้วยพรสวรรค์แข้งวัย 19 ปีเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เขาทำลายสถิติมากมายบนลีกสูงสุดแดนสยาม โดยในปี 2018 เจ้าแบงค์กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงบนลีกสูงสุดประเทศไทย จากนั้น 1 ปีให้หลังก็ไปยิงได้ในศึก AFC Champions League นี่คือหนึ่งในดาวรุ่งที่คุณต้องรีบหาเขาให้เจอเพราะด้วยเวลาเพียงไม่นานเหล่าบรรดายักษ์ใหญ่ในเกมก็จะพุ่งหาเขาทันทีมาเห็นค่าพลัง Finishing 14 Dribbling 13 และ Determination ที่สูงถึง 18 เขาจะสู้เพื่อคุณไปจนวินาทีสุดท้าย คนที่ 3 โอมาคัมโปส แบ็กซ้ายชาวเม็กซิกันเป็นตัวแทนของลีกแถบอเมริกาเหนือที่เข้ามาอยู่ในลิสต์นี้ และเขาก็ถูกรับเลือกเพราะมีเหตุผลที่ดีรองรับ แนวรับรักเกมบุกรายนี้มีพรสวรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากสำหรับสโมสรซานโตสลากูน่าต้นสังกัดของเขา ที่นอกจากจะช่วยทีมทำประตูได้แล้วนะครับ เกมรับก็เป็นอีกสิ่งที่เขาทำได้ดี มีข่าวลือเล็กๆน้อยๆว่าสโมสรเซลติกคือสโมสรที่ให้ความสนใจเขาอยู่ห่างๆซึ่งทีมดังแดนสกอตมักถูกใจนักเตะลาตินอเมริกาและคอนคาเคฟอยู่เป็นประจำไม่แน่ว่าชีวิตของเขานั้นอาจจะเป็นเขียวขาวอีกครั้งก็ได้ค่า First Touch 16 และเทคนิค 15 เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเมื่อมองไปถึงตำแหน่งการเล่นนั่นคือแบ็กซ้าย แต่นี่จะเป็นการซื้อที่มีราคาสักหน่อยราวๆ 6 ล้านยูโร คนที่ 4 Maximo Perrone ชูเลียน อัลวาเรสอาจจะเป็นแข้งดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของอาร์เจนตินาในช่วงเวลานี้ที่มีคิวจะไปสวมอาภรณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ Maximo Perrone ก็น่าจะเจริญรอยตามเพื่อนร่วมชาติได้เช่นกัน เปโรเน่เล่นในตำแหน่งกองกลางหมายเลข 6 ให้กับสโมสรเบเลสซาฟิลในบ้านเกิด เขามีสไตล์การเล่นที่ดูคล้ายคลึงกับโรดี้เป็นอย่างมาก นั่นจึงอาจเป็นเหตุผลที่ทัพเรือใบสีฟ้า ก็อาจจะเหล่เขาได้เช่นกัน ใน FM22 เขามีค่า decision นะครับหรือการตัดสินใจสูงถึง 16 ซึ่งนี่ถือเป็นค่าพลังที่สำคัญมากๆสำหรับกองกลางภายในเกมนะครับ มันมาพร้อมกับการจ่ายบอล 13 นะครับ แล้วก็ first touch หรือสัมผัสบอลแรก 12 มันอาจจะดูน้อยไปบ้าง แต่คุณอย่าลืมไปว่าเขาคือนักเตะที่มีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น อีกทั้งยังมีเชื้อสายอิตาเลียนด้วย นั่นจึงไร้ปัญหาเรื่องของ Work Permit และมีสนนราคาเริ่มต้นราวๆ 3 ล้านยูโร เพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อย คนที่ 5 อิบราฮิม อาเดล นี่คือคำถามก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการให้มีปีกจอมถล่มประตูจากอียิปต์ยิงคุณ Football Manager มันยังเป็นเกมสำหรับคุณจริงๆ หรือไม่ ที่กล่าวไปข้างต้นผมไม่ได้หมายถึงโมซาลาห์นะครับ แต่กำลังจะพาไปรู้จักกับอิบราฮิม อาเดล แข้งวัย 20 ปี ที่กำลังโลดแล่นอยู่กับสโมสรพีระมิดแห่งอียิปต์ แน่นอนว่าเราสามารถมองว่าเขาอาจจะไปถึงจุดเดียวกับซาลาห์ได้ ถ้าดูจากสไตล์การเล่นของเขา ค่าพลังในเกมก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ การเลี้ยงบอลหรือ dribbling ที่สูงถึง 15 finishing จบสกอร์ 14 first touch สัมผัสบอลแรก 15 และเทคนิคความสามารถเฉพาะตัว 15 ส่วนสูงคล้ายๆกับซาร่าตรงที่ 173 เซนติเมตร อีกอย่างที่ต่างกันก็คืออเดลเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายตัดเข้าใน อเดลมีค่าตัวที่ไม่ได้แพงมากนักในช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะด้วยสัญญาของเขาใกล้จะหมดลงในช่วงเวลาเริ่มต้นเกม นี่จึงเป็นทางเลือกที่เข้าท่า หากจะดึงเขาไปปลุกปั้นต่อ คนที่ 6 คาริมโกนาเต้ โกนาเต้เวอร์ชันไอวอรี่โคสต์หรือโกตดิอัวรายนี้เป็นกองหน้ามากพรสวรรค์อย่างแท้จริงจากสโมสรจอมปั้นอย่างอาเซกมีโมซาร์ตโกนาเต้ยิงช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดประเทศนะครับ โดยซีซั่นเดบิวต์เมื่อปี 2020 อายุ 15 ปี เขายิงไปถึง 7 ประตูจาก 18 เกม โดยผลงานแบบนี้มันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่เขาจะไปสู่ลีกยุโรปในเร็ววันใน FM22 เขามีพลังช่วงเริ่มต้นที่ดีและมันออกจะดีเกินไปด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับอายุเพียงแค่ 17 ปี Finishing ที่ 11 Dribbling ที่ 12 Bravery ที่ 15 และ Determination ที่ 14 ซึ่งไอ้ค่าพลังสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่ส่งผลอย่างมากกับการเจริญเติบโตของนักเตะภายในเกม คนสุดท้ายนะครับ คนที่ 7 มาเทอุส กอนชาเวส มันคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ list นี้ผู้เล่นคนสุดท้ายนั่นคือเด็กหนุ่มจากบราซิล ประเทศแห่งนี้คือศูนย์รวมของแข้งมากพรสวรรค์มามากกว่า 7 ทศวรรษ FM อยู่คู่กับเด็กมหัศจรรย์บราซิลมานานหลายภาค คนที่เด่นที่สุดในยุคเมื่อ 10 กว่าปีก่อน คงหนีไม่พ้นเนย์มาร์และเราก็คัดมาเทอุสเข้ามาเพราะมองว่าคนนี้อาจเป็นได้อย่างรุ่นพี่ในอนาคต มาเทอุส กอนชาเวสเป็นเด็กจากสโมสรฟลาเมงโก อีกทีมที่มีจุดขายในการปั้นดาวรุ่งอนาคตไกล และค่าพลังของเขานั้นก็น่าพิศวงเป็นอย่างมาก เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับว่าพ่อหนุ่มคนนี้เพิ่งจะอายุ 15 ปีเท่านั้น เขามีทักษะ dribbling หรือการเลี้ยงบอลสูงถึง 15 และ determination หรือความมุ่งมั่นอยู่ที่ 15 เท่ากัน แต่สิ่งที่สูงมากๆนั่นคือ flair นะครับ หรือที่แปลว่าการสร้างช็อตเหนือความคาดหมาย ไม่ว่าจะยิง จ่าย หรือเลี้ยง ซึ่งกอชเวสนั้นมีมันไว้สูงถึง 16 ที่มันน่าทึ่งก็คือเด็กหนุ่มคนนี้ก็สร้างสิ่งมหัศจรรย์ในสนามในชีวิตจริงได้เช่นกัน
สำหรับแฟนคลับ FootballMax นะคะ ตอนนี้เรามี Line แอดแล้วนะ สามารถติดตามแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทางด้านฟุตบอลได้ทุกวงการเลย แถมตอนนี้นะคะเรายังมีแจกเสื้อฟรีๆทุกวันด้วยนะคะ เป็นเสื้อยืดแบบนี้ สนใจก็แอดไปได้เลยนะคะที่ @footballmax
ก่อนจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์